สวัสดีค่ะ พบกับนานะคะ โชว์รูมรถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นามีรถเข้าใหม่นะคะ เป็น Toyota Yaris เครื่อง 1.2 ตัว J ปี 2017 นะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะคะ เป็นตัวแฮชแบ็กนะคะ เป็นตัว 5 ประตูนะคะสำหรับ Yaris คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Toyota Yaris นะคะ เป็นตัว 5 ประตูนะคะ แนะนำคันนี้เลยผ่อนสบายๆเลยนะคะ เรามาเริ่มที่อย่างแรกเลยนะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นโครเมียมนะคะสำหรับอันนี้นะคะ แล้วก็แผงข้างหน้านะคะจะเป็นแบบรังผึ้งนะคะ เป็นรูระบายอากาศนะคะ ไฟนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูยางกันนะคะ อันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ปรับทำความสะอาดยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้กับลูกค้าดูแบบเดิมๆกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของ Toyota Yaris คันนี้กันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นตัว 5 ประตูนะคะ สามารถวางของบรรจุของได้เยอะเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีอุปกรณ์นะคะมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ เป็นโทนดำเลยนะคะ แบบ dark ๆเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ รองรับวิทยุ CD MP3 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณหน้าเครื่องนะคะของ Toyota Yaris คันนี้กันเลยนะคะ หน้าเครื่องนะคะโดยรวมนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ รับประกันนะคะที่โชว์รูมเรานะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อเครื่องแน่นอนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Yaris นะคะ เครื่อง 1.2 ตัว J ปี 2017 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะ ผ่อน 72 งวดนะคะ งวดละประมาณ 7,100 กว่าบาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นออกรถ 900 บาทนะคะ จบทุกอย่างเลย และยังแถมฟรีนะคะ กล้องหน้ากล้องหลังให้ด้วยนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะคะสนใจติดต่อนะคะได้ที่เบอร์ 081 นะคะ 815 1357 081 480 3351 นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับรถบ้านสมชายด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ